Hey bro
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hey bro
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ยแปลกๆ
เฮ้ยอันนี้
สวัสดีครับ
ไม่ได้เตรียมกันใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่าตะกี้ งงจริงว่าหายกันไปไหนวะ
เมื่อกี้จะเซอร์ไพรส์แบบลุกขึ้นมา
เขาให้แอบเขาให้แอบ
อ่ะสวัสดีนะครับจุงดัง-ฟอสบุ๊คสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บอ่ะให้ผมอยู่ตรงไหนตรงนี้ได้ไหมได้นะอ่ะตรงนี้คืออะไรแนะนำหน่อย
ตรงนี้ก็คือ คืออะไร
ตรงนี้ก็คือ
ตรงนี้ก็คือ
จุดขาย merchandise นะครับผมใครที่มางาน LL Revolution เนี่ยสามารถมาซื้อ merchandise ตรงนี้ได้นี่
ใช่
มีหลายอย่างมากนะครับที่ให้พี่ๆน้องๆคนได้เลือกช็อปครับนี่อะไรนะไมโครโฟน
ไม่
เรียกว่าอะไร
light stick light stick
บง
บง
มีบงหนึ่ง มีอะไรครับอันนี้อะไรมีแฟ้มนะครับแฟ้ม
แฟ้มครับ
นี่แล้วก็นี่มีผ้าอเนกประสงค์นี่มีของทุก
ทำอะไรได้บ้างครับพี่พออันนี้
นี่
ทำได้ทุกอย่างนี่ผ้าพันคอก็ได้ปิดหน้าก็ได้เวลาเขินอะไรอย่างงี้
หนาวหนาวก็
หนาวหนาวก็ห่ม มีอะไรอีกมีอะไรอีกฝั่งนั้นมีอะไรอีกมีอะไรอีกฝั่งนั้น
มีโปสเตอร์โปสเตอร์ว่ะ
ไม่มีโปสการ์ด
โปสการ์ด
นี่มีไหนไหนไหนพี่ฟอร์ด
ของอันนี้คือมีของทุกคู่เลย
ใช่ครับ
นี่โปสการ์ดของพวกเรานะครับ
แล้วข้างในมีอะไรไหมข้างในจะมี
ข้างในไม่มีอะไรเลยครับ
เป็นกล่องเฉยๆ
มีรูปมีรูป
อ๋อนี่เป็นรูป
Sneak peek
Limited
นอกจากนั้นนะครับเราก็มีนี่เลย
photobook
นะครับเดี๋ยวจะ spoil ให้นิดนึงนะหนึ่งดูนะดูนะหนึ่งสอง
โอ้ย
แค่นี้พอแค่นี้พอ
แล้วอันนี้คือ photobook ไม่ใช่อันที่ของ GMMTV ที่ปกติเราขายด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นพิเศษของ LL
ใช่คอนโดยเฉพาะ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบอีกรอบ
ใครไม่ทัน
ให้นานกว่านี้หน่อยดีกว่า
เขาแขกทันนะ
นี่มา
มีภูมิอะไร
เอ้ยอันนี้เยอะไปละ
มีภูมิใจนำเสนอ
อันนี้
อันนี้คือไฮไลท์เลย
ครับ
นี่ครับผม
คู่แข่งกับไฮอภพรเป็นไฮไลท์
คิดว่านี่คืออะไร
เงียบ
อันนี้คิดว่านี่
อันนี้
คิดว่านี่คืออะไร
คุกกี้
คุกกี้กุญแจรถ
ทำนาย
คือไม่รู้อ่ะไม่รู้ละที่รองแก้ว
อ่ะอันนี้คืออะไรครับอ่ะนี่คืออะไรบุ๊กบอกเข้าไป
ที่รองแก้ว
โอ้โห ลองแก้วปุ๊บอ่ะสมมติเราเอาแก้วมาวาง
เราต้องเล่นเวไม่รู้ไงเราเล่นเวไม่รู้ไง
เราเอาแก้วมาวางใช่ปะ
อ่ะโอเค
ได้ยินไหมได้ยินไหม
โทษนะคุณผู้ชมยังดีเนี่ยได้สัมภาษณ์ทีละคู่ทีละคู่สองคู่ถ้าสัมภาษณ์8คู่พร้อมกันกูสัมภาษณ์ยังไงวะเนี่ย
นี่มันมีเสียงไงมันมีเสียง
เป็นพวงกุญแจที่มีเสียงมีเสียงของน้องๆทุกคนนะครับเก็บไว้ในนี้ใครที่ซื้อไปก็ไปติดกระโปรงกระเป๋าติดอะไรก็ได้แล้วก็เปิดเสียงฟังได้
เปิดสติ๊กเกอร์
ขออ๋อนี่เป็นคู่ปอนภูวินก็คืออ๋อเรากดตรงนี้เป็นเอาพวงกุญแจแล้ว
เป็นไงให้กล้องฟังให้กล้องฟังหน่อย
โอเคพอ
นี่แนะนำ
ถ้าอยากได้
สมมติใครนอนไม่หลับ
กดเล่นที่นี่
กดเล่นแบบเฮ้ยฟังเสียงเราพวกเราแบบว่ากล่อมได้
หรือว่าในรถแบบรถติดรถติดอยากได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก่อนนอน <laughs> ใช่กดได้ตลอดเลย
เสียงชัดมากเลยนะ
ใช่ครับอ่ะต่อไปนี่ภูมิใจนำเสนอนี่
ภูมิใจนำเสนอทุกอย่างครับ
สติกเกอร์นะครับผมสามารถซื้อแล้วก็ไปติดกับอะไรก็ได้ติดกับกระเป๋าติดกับเสื้อติดกับเคสติด
เฮ้ย
เออ
เชิญ
ได้หมดติดกับ
แล้ว
หมายเลข
โทรศัพท์
ถ้าติดใจล่ะครับ
ที่ช่องบริการ
เอ้าติดใจก็ซื้ออีกแผ่นก็ซื้ออีก
3 ค่ะ
เออดี
หรือไม่ก็ติดใจก็มาหากันบ่อยๆนะครับ
Number 3 เชิญ
จริงๆ
ครับผม
คุณฟอสผมว่าคุณแป๊บนึงนะเสียงดังมาก
หมายเลขที่ช่องบริการ 6ค่ะ Number at counter
เท้าใครไปโดน
ไม่มีเขาซ้อมระบบเขาซ้อม
number 6.
อ๋อเขาซ้อมระบบ
ระบบ ไม่แต่คุณฟอสจริงๆคุณไม่เหมือนคุณไม่ต้องมาร้องเพลงหรอกคุณมาขายตรงนี้ผมว่าดีกว่าพวกคุณพูดเก่งมาก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือ
สายเลือดแม่ค้าครับผม
บอกว่าปกติคอนอื่นเนี่ยเราก็มาใช่ไหมตอนแรกๆคือเราก็มาไงเรามาขายเลยอันนี้คือแบบที่ถิ่นประจำ
นะ มาช่วย ซึ่งไอตัว light stick เนี่ยตัวแท่งไฟจริงๆมันเป็นของแต่ละด้อมเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับผม
อย่างของคุณเป็นอะไรอ่ะจุงดังจะเป็นอะไร
โชว์เขาหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ของพวกเราก็จะเป็นดอกทานตะวันนะครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ดอกทานตะวันหมายถึง
อะไรนะครับ นี่
Sunflower
อ่า
ทำไมถึงเป็นทานตะวัน
อันนี้ก็คือจะแบบอันนี้จะเป็น2อันใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นจุงกับดังอันนี้ก็จะเป็นแฟนคลับเพราะว่าเขาจะออกอุ้มน้องเอาไว้ด้วยความรักอะไรอย่าง
ใช่ ใช
โอ
นี้
่
้
จุงนี่ดอกทานตะวันเหมือนแบบรับแสงอาทิตย์ในยามเช้าที่แบบตะวันที่เบ่งบานอะไร
ใช่
แล้วพอคุณได้รับ
อย่างงี้ป่ะครับ
แสงอาทิตย์คุณก็
พลังงาน สดชื่นเหรอฮะ
เราก็เบ่งบาน
นี่โกรโกร
เบิกบาน
โอ้ยโอ้ยหัวชน
โอเคอ่ะ
ฟอสบุ๊คครับผม
ฟอนบุ๊เป็นอะไรอ่ะ
ฟอสบุ๊คนี่คือ
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
มีกิมมิค
มีกิมมิคนี่คือเขย่าได้นะครับเป็นฟรีเดี๋ยวเป็นลูกบอลเล่นๆนะ
ข้างใน
เฮ้ยเราก็เขย่าได้
เอาเหรอ
แต่ไม่มีอะไรข้างใน
อันนี้มีเห็นไหมครับ
โอ้แต่น่ารัก
แล้วก็นี่จะมีเป็นตัวเล็กๆเป็นฟอสกับบุ๊กอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นบุ๊กนี่เป็นฟอสฟอสก็นี่จะเป็นอะไรครับกำลังถือดัมเบลอยู่
ครับ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงปะ
ส่วนผมกำลังกินโมจิอยู่
ใช่เหรอ
กำลังกินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่นอกจากนั้นนะวันนี้เขาบอกว่าเขามี photo booth ด้วย
เออ
นี่แพนได้ไหม
เพิ่งยกมาเมื่อกี้เลย
เอ้ย
ยกมาจากตึก
ได้ไหม
อ๋ออันนี้เป็น
ใช่นี่เขายกมาจากตึกเลยนะ
อันนี้ยกมาจากใต้ตึกเลยที่เราเห็น
ไม่
ใช่
กัน
เขาปล่อยคิวเร็วไปหน่อยจริงๆไม่ควรมี
ไปได้ไหม
ไม่แต่
เดี๋ยวมาอีกตู้นึงแล้วมาอีกตู้นึงแล้ว
แต่เขามาแล้ว มาอีกตู้หนึ่งแล้วมาอีกตู้หนึ่งแล้วให้ดูสดๆเลย
เฮ้ยแต่ photo booth อันเนี้ยเขาบอกว่าในงานเนี้ยจะมีกรอบไม้ จะมีกรอบไม้โดยเฉพาะก็สามารถมาถ่ายกันได้
ใช่ครับ
ก็จะ
16กรอบครับผม
16 กรอบ
ซึ่งที่อื่นเนี่ยไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหม
ใช่
ใต้ตึกไง
ใต้ตึกมีไหมใต้ตึกไม่มี
ไม่มี
ใต้ตึกไม่มีเพราะฉะนั้น
ไม่แน่ไม่แน่ถ้าดีอาจจะไปไว้ใต้ตึกด้วย
เฮ้ยถ้างั้นมันดีแน่นอน
ดีแน่นอนงั้นก็ไม่มีใต้ตึกมีแค่ที่นี่ครับผม
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มาร่วมงานครับอย่าลืมไปช็อตไปสายอะไรนะเขาเรียกว่านะ
ไปช็อป
ไปถ่าย
ไปถ่ายกันด้วยนะครับผมแม่แต่พี่ช็อตแล้วตอนนี้ไปแชะ
ไป แชะแชะหน่อยแชะแชะ ช็อต feel แชะ
แต่อยากจะบอกว่าใครที่ไม่ได้มาพรุ่งนี้นะครับหรือว่ามาอีกวันหนึ่งนะครับก็ยังมีบัตร
เดี๋ยว
live streaming ขายกันอยู่นะครับผมสามารถ
แน่นอนครับผม
ขายได้เอ้ยไม่ใช่สามารถซื้อ
ซื้อได้
ซื้อได้
ได้ นะครับถึงวันพรุ่งนี้ตอน 4 โมงเย็นครับ
ทางไทย Ticket Major นะครับผมครับผม for international fans ครับผมบางคนก็แบบอ่านเอ้ยนี่ก็เปลี่ยนภาษาแต่ก็กลับมาไทย
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดภาษาอะไรก็ได้
For international fans, you guys haven't been in Thailand, so you guys can watch online through Thai Ticket Major until 4 p.m. Thailand time. Thank you.
中国妈妈中国妈妈来泰国来泰国
โอเค
来泰国
อาริกาโตอาริกาโต
来泰国
แล้วกับไหนคำจำดีดาหน่อย
เสริม เสริม ข้างตอมดีดา อาลิชมาอภิสดาเสริมอีกนิดนึงสำห รับใครนะครับที่ซื้อ live stream ไปแล้ว แล้วยังดูวันเสาร์ไม่จุใจ คุณซื้อซ้ำได้นะครับ
อ่า
ดูวันอาทิตย์ให้มันจุกๆ2วันไปเลยนะครับผม
ใช่
เป็นไง
ผมชอบแก๊งนี้
หลัง 4 โมงเหมือนกันปะ
เลิศ
หลัง4 โมงเหมือนกัน
เวลาเดิม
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 4 โมงได้ถึง4 โมง
ใช่
ของทั้ง2วันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ถูกต้องแล้วผมชอบสองคู่นี้มากเลยคือ
สบาย
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมนั่งฟังเขาแล้วก็ยืนเต้นไปเพลินๆ
ไม่พี่เลโอ เขาบีบมาบอกว่าให้ขายให้ได้ถ้าขายได้เนี่ย
เหรอ
และเราเผื่อเราได้ตังค์ด้วย
เอ้าได้อยู่แล้วมันมีเป็นของคุณ merchandise ของคุณไง
เป็นลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ยังไงคุณยังไงแล้วขายได้คุณได้ส่วน
ได้เหรอ
ได้
แบ่งอยู่แล้ว
ถ้าขายหมดแบบเกลี้ยงสต็อกเนี่ยพี่เลโอขึ้นวันที่สอง
หา
หมายถึงว่าถ้าซื้อ merchandise ตรงนี้ครบผมจะขึ้นเวทีด้วยเห
ใช่
ใช่
รอ
ได้ขึ้นด้วยโชว์ด้วย
เอาละเป็นเรื่องละเป็นเรื่องละอ่ะงั้นไม่พอแล้วไม่ต้องขาย
เอ้ยไม่ได้สิ
นะครับอ่ะโอเคใครที่นะฮะคิดถึงนะฮะทั้งจุงดังนะครับผมแล้วก็ฟอสบุ๊กเจอกัน2วันติดเสาร์อาทิตย์นี้
ครับผม
24 25 นะครับที่ LL Fan Fest นะวันนี้ขอบคุณมากมาช่วยกันขายขายเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณครับไป้า
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย